Cao Wu Dao แคลลิกราฟีกรีนเวย์เป็นทางเดินสีเขียวที่มีความยาวรวมประมาณ 3.6 กิโลเมตรจากพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติไปยังซีวิกสแควร์ ไทชุงซีวิกสแควร์ ไปจนถึงพิพิธภัณฑ์วิจิตรศิลป์แห่งชาติไต้หวัน เป็นพื้นที่สำหรับเดินเล่นสบายๆของชาวไถจงและเป็นพื้นที่หลักสำหรับการจัดงานทั้งใหญ่และเล็ก ในช่วงวันหยุด Cao Wu Dao และซีวิกสแควร์มักจะเต็มไปด้วยผู้คนที่มาปิกนิกและพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นศิลปินเปิดหมวกอีกด้านก็มีการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจ ใกล้ๆยังมีร้านอาหารต่างชาติร้านชากาแฟและร้านสินค้าสร้างสรรค์เล็กๆมากมายประชาชนจะคุ้นเคยกับการมาพักผ่อนและลองสิ่งใหม่ๆที่นี่ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะเดินทางมาที่นี่เพื่อสัมผัสประสบการณ์ถือเป็นสถานที่ที่มีเสน่ห์ที่สามารถนำเสนอบรรยากาศอันสงบและผ่อนคลายของไถจงได้ดีที่สุดหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่คือรูปปั้นขนาดใหญ่ของอาทัสที่ตั้งตระหง่านภายในสวนรูปปั้นนี้ถือเป็นรูปปั้นอาทัสแห่งแรกในเอเชียที่สร้างขึ้นโดยเกม Warcraft ด้วยนะ คำบรรยายของสถานีนี้จบลงแล้วสามารถเลือกฟังคำบรรยายของสถานีอื่นๆได้ในรายการตัวเลือก